หาหมึกหาปลาจอตัวนี้หาหมึกหาปลาเห็นปลาได้นะครับ GARMIN เจอฝูงปลามีเสียงร้องเตือน GARMIN 585 PLUS นะครับเป็นทั้ง GPS แผนที่ละเอียดภาษา พร้อม sounder นะครับ sounder ก็จะมี2ระบบนะครับก็คือ1ระบบ sounder ธรรมดาขึ้นอยู่ประเภทหัวที่เราเลือกที่เราจัดรายงานหรือที่บริษัทจัดเป็นรายการขึ้นมานะครับบางรุ่นได้หัวไปก็จะเป็นหัวความถี่ธรรมดาอย่างเดียวที่มี2ความถี่นะครับบางรุ่นบางรายการบางราคาท่านก็จะมีหัวตัวนี้เข้าไปซึ่งผู้ค้าก็จะแจ้งท่านว่าชุดนี้มีอะไรบ้างไม่มีอะไรบ้างนะครับ แผนที่ให้มา2ตัวนะครับแผนที่เดินเรือแผนที่ตกปลาเริ่มจากแผนที่เดินเรือ ลักษณะรายละเอียดนะครับจะต่างกันแผนที่เดินเรือจะบอกความลึกนะครับความลึกมาถึงเราจะไปสมมติผมจะไปทางเกาะโหลน ด้านหน้าที่จะไปมันก็จะบอกความลึกทั้งหมดรายละเอียดแผนที่ก็จะประมาณนี้แต่เมื่อเป็นแผนที่ตกปลาแผนที่ตกปลา จุดเดิมนะครับแต่รายละเอียดแผนที่ต่างกันไปสังเกตครับมันจะมีลายน้ำเหล่านี้ขึ้นมาทำให้ข้อแตกต่างไม่เหมือนกันอยู่ที่วัตถุประสงค์ที่จะใช้แต่มันให้มาพร้อมแล้วนะครับกับทางของ GARMIN 585 PLUS ช่วงนี้เพจปลอมเฟซปลอมเป็นอาวุธภูเก็ตเยอะมากก่อนจะโอนควรโทรวิดีโอนะครับบังใช้เบอร์เดียว บังใช้บัญชีเดียวนะครับ Line ID @ นะครับ Bw Phuket เมื่ออยู่ในหน้าแผนที่ท่านต้องการเดินทางนำทางไปยังเพียงแค่ท่านเลื่อนกาบาทมาไปจุดที่เราต้องการไปวางเข้าไปเลยนะครับจะไปตรงไหนปั๊บกด go to ปุ่มเดียว มันก็นำทางแล้ว ก็จะบอกนะครับระยะทางจากจุดที่เราอยู่ไปทางเท่าไหร่นะครับใช้เวลาถึงเท่าไหร่นะครับเมื่อเดินทางทุกครั้งจะไปจุดอื่นเพียงท่านกดเมนูสำคัญนะครับต้องยกเลิกการนำทางทุกครั้งนะครับเส้นสีม่วงก็จะหายไป รายละเอียดแผนที่มีให้ครบทั่วทะเลไทยบ้านเรา การ์ดไม่ต้องซื้อเพิ่มนะครับเราจะมีการ์ดให้มาแล้วอยู่ในช่องนี้นะครับสังเกตดึงการ์ดออกปั๊บรายละเอียดหายไปใส่การ์ดกลับจะคำนวณมาใหม่อ่านใหม่ทันทีนะครับนี่คือข้อดีกด back กลับ เรียบร้อย ชลบุรีพัทยาก็ละเอียดตามนี้เลยนะครับอย่างนี้เลย ที่สำคัญนะครับ1ตัวเครื่องเดี๋ยวนี้ออกแบบมาให้มีโหมดสาธิตทำให้ท่านสามารถซ้อมมือที่บ้านได้สำคัญคือท่านไปต่อไฟไฟที่นี้ใช้ไฟแบตเตอรี่นะครับเลื่อนมาที่คำว่าตั้งค่ากด select นะครับเลื่อนลงมาคำว่าที่ระบบนะครับกด select นะครับหลังจากนั้นเครื่องจำลองกด select ให้เลือกเปิด มันก็จะมีโหมดสาธิต select อีกครั้งมันก็จะมีโหมดสาธิตให้ท่านซ้อมมือที่บ้านได้แบบนี้ทำให้เราคุ้นเคยมักคุ้นกับเทคโนโลยีที่เราซื้อมาว่ามันทำอะไรแบบไหนได้บ้างนะครับนี่คือโหมดสาธิต มันได้จำลองเหตุการณ์ต่างๆมาให้เรียบร้อยแล้วเสียงร้องเตือนเหล่านั้นคือเสียงปลาปลาเล็กปลากลางปลาใหญ่เราสามารถเซตค่าเหล่านั้นเข้าไปได้ทั้งหมดปลาตัวการ์ตูนเหล่านี้สามารถเปิดและปิดได้เมื่อแรกๆใช้งานท่านอาจจะเปิดวิธีการเปิดก็ไม่ยุ่งยากกด back กลับนะครับ เข้ามาที่หน้าของ ซาวเดอร์ ดั้งเดิมกด select นะครับสังเกตครับลูกปลา ส่วนตัวบังอ่ะบังจะไม่ค่อยเปิดแต่บางท่านชอบก็เปิดได้สังเกตว่าที่ปลามีตัวเลขตัวเลขนี้ไม่ได้บอกขนาดปลาตัวเลขนี้บอกว่าปลาอยู่ที่ความลึกเท่าไหร่นะครับ หากต้องการปิดกดเมนู1ครั้งนะครับเลือกหาคำว่าการตั้งค่าโซน่าหลังจากนั้นหาคำว่าปรากฏตัวนะครับและเลือกมาหาคำว่าสัญลักษณ์นะครับกด select 1ครั้งให้เลือกปิดนะครับรูปปลาดังกล่าวก็จะหายไปเหลือเพียงแค่ลักษณะของเชื้อนะครับส่วนตัวบังจะให้รายละเอียดของการมองเชื้อมากกว่าเพราะปลามันจะไปทับความเป็นจริงนะครับ ซึ่งข้อมูลต่างๆการใช้งานเทคนิคต่างๆมันจะมีข้อมูลให้พร้อมอ๋อบังเอาข้อมูลจากไหน บัง14 ปีนี้นะครับบังมีเรือทดสอบ ต่อเรือทดสอบมาตลอด14 ปีในหนึ่งลำก็จะมีหลายจอหลายรุ่นหลายหัวหลายหัวสัญญาณเพื่อจะหาข้อมูล เพื่อจะเลือกสินค้าต่างๆให้เหมาะกับท่านในหนึ่งยี่ห้อมันมีหลายรุ่นนะครับแต่ละรุ่นก็ใช้หัวไม่เหมือนกัน นี่นะครับสาเหตุที่ต้องมีเรือเพื่อจะได้ข้อมูลที่หลากหลายเพื่อจะเลือกสิ่งเหล่านั้นให้เหมาะกับท่าน ข้อดีนะครับของซาวเดอร์ปัจจุบันนี้ สังเกตไหมครับ ตัวเลขเหล่านี้มันจะมีข้อบทบาทในการบอกต่างๆทั้งหมดนะครับตัวเลขแรกคือความลึกนะครับตัวใหญ่นะครับถัดลงมาอุณหภูมิน้ำนะครับถัดลงมาความเร็วของเรือถัดลงมาคือแรงดันไฟนะครับแรงดันไฟที่ใช้งานมีสิ่งสำคัญที่บังอยากแนะนำถ้าเป็นก้ามปูแบบนี้นะครับบังไม่อยากแนะนำให้ใช้เลยมันเป็นสังกะสีเคลือบดีบุกแล้วก็เป็นสปริง พอเจอ น้ำเค็มน้ำทะเลสปริงจากที่แข็งก็จะอ่อนนะครับ แล้วทีนี้สนิมมันขึ้นอย่างนี้นะครับไฟสมมติเราไปหนีบกับแบตเตอรี่ปุ๊บ ค่าสปริงเริ่มอ่อนก็คือจุดต่อไม่แน่น เมื่อจุดต่อไม่แน่นไฟผ่านตัวมันเข้ามาจอเหลือน้อยนะครับเหลือน้อยไม่พอ กับอุปกรณ์นะครับสองพอมันเป็นสนิมนะครับเนี่ยมันจะ ไฟมันผ่านไม่ค่อยดีนะครับสองไอ้สปริงเนี่ยพอเจอน้ำทะเลค่า K ค่าความตึงค่าความแข็งมันก็จะลดลงทำให้มันหนีบไม่แน่นแนะนำซื้อขั้วแบตเตอรี่ร้านรถยนต์ทั่วไปคู่50 บาทดีกว่าจบๆง่ายๆ จะทำให้อุปกรณ์ท่านอยู่ได้ยาวนานสำคัญเลยครับเล่นซาวเดอร์ไม่ว่าท่านจะใช้รุ่นอะไรก็ตามนะครับให้สังเกตนะครับว่าแบตเตอรี่ท่านใช้ไฟเต็มดีทุกอย่างอะไรก็แล้วแต่ตัวนั้นมองไม่รู้เนาะเพราะเรือแต่ละลำจุดต่อก็จะต่างกันแต่สำคัญท่านต้องดูตรงนี้เป็นเกณฑ์นะครับท่านอาจจะมีตัววัดไฟ1ตัวนะวัดไฟ1ตัวอยู่ข้างๆเรือนะครับ วัดไฟ1ตัวโชว์ไฟทั้งหมดว่าอยู่กี่โวลต์แต่บังจะไม่สนตรงนั้นบังจะสนคืออุปกรณ์ไฟต้องเข้าเครื่องพอ มันจะมีลงท้ายด้วย V นี่คือแรงดันนะครับถ้าท่านดูแลสิ่งเหล่านี้ได้นะครับ อายุงานมันจะเต็มใช้ลืมใช้คำว่าใช้ลืมเลยนะครับ และที่สำคัญนะครับหลีกเลี่ยงการใช้แบตเตอรี่ลูกเดียวกับ ชุดสตาร์ทเครื่องเรือเพราะถ้าเราต่อเวลาสตาร์ทสังเกตครับ ตัวเลขตรงนี้มันจะลดมันจะ drop ไม่ดีกับอิเล็กทรอนิกส์ทุกยี่ห้อไม่ใช่เฉพาะ Garmin นะครับเน้นย้ำก่อนจะโอนนะครับโทรวิดีโอดีกว่านะครับผมช่วงนี้โจรปลอมเพจปลอมเฟซบังเยอะหนักมากนะครับ Line ID Bw Phuket นะครับทักมาดูนะครับบังใช้เบอร์เดียวนะครับโทรติดในเวลาทำการนะครับ8โมงเช้าจนถึงทุ่มจันทร์ถึงศุกร์ยกเว้นเสาร์อาทิตย์โทรไม่ติดนะครับบังวุดภูเก็ตบัญชีเดียวเท่านั้นสารวัตรยุ่งทรอื่นๆหลอกแน่นอนนะครับต้องระวังด้วยนะ4 เดือนกว่านี้นะครับมีการหลอกโดนทุกวันบังเตือนทุกวันแต่ก็จะมีการหลอกทุกวันต้องระวัง และเมื่อบางท่านเลือกหัวที่เป็นหัว Clear View นะครับแต่ราคาค่าตัวมันจะขยับเนาะประเภทหัวจะทำให้ราคาของอุปกรณ์ไม่เท่ากันนะครับแต่บางท่านเลือกหัว ที่มี Clear View นะครับท่านก็จะได้โหมดนี้เข้าไปบางท่านบางผมเปิดโหมดนี้ไม่ได้แสดงว่าหัวมันเป็นอีกประเภทหนึ่งราคาก็จะอุปกรณ์รวมทั้งจอทั้งหมดก็จะถูกกว่า เราเลือกแบบประหยัดเพราะความถี่หลักๆในการดูลักษณะของปลาหมึก กุ้ง ทะเลเนาะ ปลาเชื้อต่างเราจะใช้ความถี่200เป็นหลัก บางใช้คำว่าเป็นหลักเลยนะครับส่วนความถี่สูงมันได้ดูไว้ดูลักษณะของปะการังเทียมขึ้นเป็นรูปร่างใช้ชื่อโหมดว่า Clear View กด back ค้างนะครับมาที่โหมด Clear View มันจะเห็นลักษณะของ โครงสร้างของมันนะครับลักษณะของกองปะการังที่เป็นแท่งถ้าเกิดเป็นซากเรือจมก็จะเป็นรูปร่างเรือเขาโครงเรือขึ้นมานั่นคือความถี่สูงที่ออกแบบมาในลักษณะนี้แต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าเกิดต้องการก็เพิ่มเงินเพื่อได้หัวที่รองรับนะครับ ปัจจุบันนี้นะครับ sounder pure ๆค่อนข้างจะหายไปเยอะนะครับอาจจะมีเหลือไว้เฉพาะรุ่นใหญ่ๆเท่านั้นทำไม sounder ปัจจุบันถึงมี GPS ข้อดีของเขานะครับ ท่านวิ่งเรือไปเลยนะครับความเร็ว1ความเร็วใดแล้วแต่ไม่เกี่ยวคือยังเคลื่อนที่ไม่หยุดนะครับเน้นย้ำนะครับยังเคลื่อนที่ไม่หยุดมันสามารถย้อนหลังกับสิ่งที่ผ่านมาแล้วประมาณ406เมตรได้สบายเพียงแค่ท่านเลื่อนภาพนะครับขึ้นมาสังเกตว่าภาพจะหยุดนิ่ง เราเลื่อนกาบาทไปเลยนะครับสังเกตนะครับเมื่อกาบาทเห็นปื๊ด ที่เส้นกาบาทเหล่านี้มันจะมีตัวเลขนะครับบอกตำแหน่งและลอง เราสามารถ mark ได้เลยนะครับ mark ได้เลยคำ mark กดปุ๊บ mark แล้ว นี่คือข้อดีของเทคโนโลยีรุ่นปัจจุบันนะครับแต่ถ้าเป็น sounder แต่ก่อนนะครับ เป็น pure sounder เลย เจอแล้วเจอเลยเจอแล้วผ่านเลย ทำให้ เทคโนโลยีรุ่นใหม่ๆมันดีกว่ามันช่วยได้เยอะกว่านะครับ วิ่งวิ่งเรือมาเปิด2จอ ฮะเปิด2จอเฮ้ยเจอหิน mark เลย ถ้าเกิดไม่คอยกด back ถ้าคอยก็ได้นะครับมันก็จะ mark เก็บข้อมูลเอาไว้ให้ เนี่ยพอ mark สังเกตลำดับเมื่อกี้มีตัวเลขบอกเดี๋ยวผมซูมไปนะปึ๊บมันมีลำดับบอก นี่ครับมันมีลำดับบอกอยู่ เพราะหนึ่งในการ mark ไม่ใช่มัน mark ตรงตำแหน่งเรือนะครับมันมีตัวเลขบอกสิ่งที่ mark มันก็ฝังไปเลยสะดวกดีนะครับต้องการใช้นานให้ยาวนานสำคัญคือเรื่องไฟจุดต่อต่างๆต้องแน่นต้องสะอาดต้องไม่มีค่าตะกันสกปรกมันจะทำให้ยืดอายุการใช้งานได้มากสำคัญเน้นย้ำก่อนจบนะครับ ก่อนจะโอนควรโทรวิดีโอนะครับระวังเพจปลอมเฟซปลอมนะบางใช้ไลน์นี่เลย @bwbw Phuket เนาะ บัญชีเดียวสำหรับยุคโทรอื่นๆหลอกแน่นอนเบอร์เธอเบอร์เดียว 08444135 สวัสดีครับ